สวัสดีจ้า นางอุษามณีนะจ๊ะ นางอุษามณีบอนสีกับพี่อังคนบ้านป่าจ้ะ น้องก็ยังไม่โตมากก็คือยังเล็กๆ อันนี้เขาผ่าหัวนะคะ แล้วก็เอาฝังๆนะจ๊ะ ก้านของเขาจะยาวๆอย่างนี้เลย จะจะเป็นทรงพุ่มแต่จะเป็นพุ่มใหญ่เนาะ เพราะก้านเขาจะยาวๆนะคะ สีน้ำตาลเข้มๆ ใบก็จะเรียวยาวๆเหมือนพวกกวนอูนะคะ ดูลักษณะใบเขานะคะ จะเป็นเอ่อเป็นรูปเรียวนะคะ แต่จะแหลมด้านหางนะคะ ปลายใบนะ ไม่ใช่หางขอโทษทีค่ะ ปลายใบนี้คือจะแหลมแหลมยาวมากเลยนะคะ แล้วด้านข้างๆก็จะเป็นหยิกแบบหยิกไม่เยอะแต่หยิกแบบค่อนข้างกว้างนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังใบก็จะเป็นแบบนี้ จะเห็นสีสีแบบที่หน้าใบของเขานะคะ ค่อนข้างเด่นชัดเลย สีเขียวอ่อนๆกับลายนะคะ ลายทางยาวนะคะ แล้วก็ขอบนี้ก็จะเป็นสีแดงๆ ต่อให้ใบเขาเขียวแค่ไหนขอบเขาก็จะเป็นสีแดงนะจ๊ะ เห็นไหมคะ เรียวยาวนะคะ และลายใบสีเขียวเขาก็สวยมาก อันนี้เขากัดสีไม่เท่ากันนะจ๊ะ กัดสีไม่เท่ากัน สีขาวๆ ยิ่งดูใกล้ๆนะคะ ลายเขาจะเป็นเหมือน เอ่อเขาเรียกอะไรนะ หางนกยุงอะค่ะ ลายนกขนนกยุงนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะริ้วๆอย่างนี้ ใบนี้ก็จะหยิกข้างๆค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆ ถ้าเขากัดสีเยอะๆนะคะ จากสีชมพูก็จะกลายเป็นสีแดงนะคะ ต้นนี้เขาชื่อว่า นางอุษามณีจ้ะ เป็นไม้มงคล ไม้ประดับ แล้วก็ไม้ฟอกอากาศนะจ๊ะ เรียนรู้ชื่อบอนด้วยกันนะจ๊ะ กับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ นางอุสามณี สวยนะคะ ถ้าเขาเป็นพุ่มๆนะคะ โอเค เรียนรู้ชื่อบอนด้วยกันนะจ๊ะ กับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ นางอุสามณี